โอ้ สัมภาษณ์ผู้สาวสักบาทก่อนครับ อันนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
อันฮ้อยดอกสะแบงค่ะ
ดอกสะแบง
ค่ะ ดอกสะแบง
อ๋อ อันนี้ห้อยห้อยไว้เฮ็ดหยังครับ
เอ็ดบุญประจำปีค่ะ
ทำบุญประจำปี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ
อ๋อครับ
ประจำปีห้อยประดับประดานำหมู่นี้ล่ะค่ะห้อยไปประดับ
คือคือเฮ็ดงามคือคนนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
งามอหลีสาวสาวผู้ไทย
<laughs> สาวผู้ไทย
นั่นกระโปรงเขินค่ะ
มันฮ้อน
อ๋อสาวสาวผู้ไทย
ค่ะสาว
ผู้ไทยหยังครับ
ผู้ไทยเขาวง
ผู้ไทยเขาวง ชื่อคุณอะไรครับ
เกินค่ะ
เกิน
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 จิงเกิล
จิงเกิล
ค่ะ
อ๋อครับซื่อซื่อก็น่ารักคนก็น่ารักเนาะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวแม่บ่
แมน
ป๊าดสะพอแล้วผมว่างามได้ไผงามได้แม่ ที่เขาร้องว่าอั่นสาวผู้ไทยเจ้าคืองามแทระเบอนะ งามได้เผอหรือว่างามได้แม่
แมนค่ะ
สมกับเขาเว้าอีหลีเนาะแม่ก็งามลูกก็งามเนาะครับ
งามได้แม่
อันนี้คือไปเก็บมาบ่ครับ
ค่ะ ไปเก็บมาไปขึ้นเอาค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดมาเด้อ
ยี่สิบเจ็ด เดือน
เดือนเมษา
บุญประจำปีอันนี้ละ
บุญประจำปีมันสิ
มีมี
ไปทางพูมาแห่งสิเห็นหลาย
มีอย่างเนะครับ อัน
บ่มีอย่างมีแต่ขบวนแห่
ขบวนแห่ค่ะ
อ๋อ
เป็นอบุญใหญ่แห่แห่
จะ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 ไม่ได้แนวงานค่ะ จะมีแต่ขบวนแห่เออ
ตีกลองจังสิบ่ครับ
ค่ะตีกลอง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเมษายนค่ะ
โอ้ย